อ่ะต้องถามเรื่องคอนเสิร์ตจากรูปวันนั้นจนมาเป็นคอนเสิร์ตวันนี้สี่สาว
ครับ
สาว
เออ
ครับ จริง ๆ หลายคนอาจจะไม่รู้ จริง ๆ คือเราอะวางแผนกันมานานแล้วค่ะ
ก็คือเกิดคือแผนนี้เกิดก่อนรูปนั้น
ใช่จริง ๆ แผนนะมันเกิดก่อน แล้วก็ด้วยความที่มันเกิดแผนเนี้ยเกิดขึ้นมา เราก็เลยมีการนัดกินข้าวกันอะไรกันมันก็เลยเกิดมาเป็นรูปแรกที่เรานัดกินข้าวกันแล้วถ่ายรูปลงกันริมถนนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือแบบเกิดจากการที่มันจะเกิดโปรเจกต์นี้แหละเราก็แบบว่าอ่ะมันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แฟนๆก็ฟินมากแบบอุ้ยจะได้เห็นทั้งสี่สาว
ใช่จริง ๆ เราอ่ะเราอ่ะดีใจตั้งแต่แรก ๆ ที่เราลองแบบหยอดรูปไปแล้วทุกคนก็แบบอยากให้มีใช่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยแปลว่าแบบถูกทางแล้วที่เราจะทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลายคนฮีทอ่ะ
ก็แบบ
อืมจริงจริงๆก่อนตอนที่มันคุยกันคือเกิดจากอะไรมันถึงได้รู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะรวมตัวกันสี่คน
happy มาก อ่าจริง ๆอ่ะมันเริ่มมาจากค่ายทั้งสี่ค่ายเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาคุยกันว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าเอาเหมือนผู้หญิงแห่งยุคสี่คนมารวมกันแบบในคอนเสิร์ตเดียวมันดูน่าจะเกิด happening อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่จริงๆก็คือแบบใช้คำว่าอะไรพอมันเริ่มมีแผนแผนอันเนี้ยแต่ว่ามันก็ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองโควิดอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เหมือนเลื่อนมาเรื่อยๆแต่ว่าปีนี้ก็ฤกษ์งามยามดีค่ะได้เวลาแล้ว
คือ คือไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้
วันนี้เพิ่งประชุมโชว์กันเลยค่ะเอ้ยอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก
อืมเพราะหลายเพราะหลายคน
ประประชุมอะไรนะ
ฉัน happy มากเลย
มองเลย เพราะหลายคนมองว่าถ้าเป็นคอนเสิร์ตนี้ก็คือต้องมีแต่คนอกหักเท่านั้นที่ไปดูเพราะว่าเพลงแต่ละคนเศร้าหมดเลยนะ
ไม่ไม่จริงอ่ะคือเพลงแต่ละคนน่ะ มันก็อกหักแต่ว่าเราจะมาโชว์ด้านเดียวมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะให้ทุกคนได้เห็นแบบทุกๆด้านของเราทั้งสี่
อ่ะไม่งั้นระหว่างโชว์ร้องเพลงกับโชว์ทอล์กโชว์คิดว่าสี่คนจะถนัดด้านไหนกันมากที่สุด
น่าจะร้องเพลงค่ะ
เออ
น่าจะร้องเพลงแหละถนัดสุดแต่ทอล์กโชว์ก็เดี๋ยวต้องมาดูเคมีกันอีกทีหนึ่งว่าว่าจะเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกันค่ะ นี่ที่พี่ๆอยากรู้ว่าโชว์จะเป็นยังไงอ่ะส้มก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
อ่า
เอออยากรู้เหมือนกันว่าที่เราคิดคิดกันมาลองวางแผนแบบวางวางกันมาแล้วแบบสุดท้ายถ้าเราได้แบบไปลองด้วยกันจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง
สี่สาวขนาดนี้ก็ต้อง Impact สิบรอบไปเลย
โอ้ยสาธุพี่เอ้ย
โดยเฉพาะ
วิ่งเหรอ
ใช่
ตอนนี้
costume costume หลายๆคนก็จับตานะ
ค่ะ
เพราะว่าแบบ
อืม
ทั้งสี่ก็คือสวยปัง
ใช่ แต่ว่าก็ต้องใช้คำว่าโชคดีที่เราสี่คนอ่ะคนละแนว พอเราเป็นคนละแนวเราก็เลยจะแบบไม่ได้
เป็นคนละทิศทางหมดเลยนะ
ใช่ใช่มันมันจะเป็นแบบคนละแบบเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าการแต่งตัวก็เลยไม่ได้ไม่ได้ต้องกังวลมากว่าเธอจะแต่งชนฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยชนกัน
อ๋อ ไม่มีการบัฟกันบนเวทีแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ก็คือแต่ละคนแต่ละสไตล์ไปเลย แล้วเราก็มีการวาง direction ที่แบบมันพอดีมากเลยอย่างที่เห็นในรูปอะค่ะ ก็จะแบบถ้าแอบดูจริงๆอะมันจะมีฤดูของแต่ละคน แล้วแต่ละคนเราก็รู้สึกว่าดูเข้ากับฤดูแต่ละอันจริงๆอะไร
อ๋อมีสี่
หนูเป็นอะไรคะสำหรับพี่
คุณเป็นเหรอ
สปริงสปริง
ฤดูอะไรคะ ถูกต้อง
พี่อ๊อฟติดตาม
หนูเป็นสปริงหนูเป็นสปริงอะไรอย่างเงี้ย
ส้มแต่งเป็นโบกี้ได้ปะคะ
อ้าว
อยากเห็นหนูแต่งเป็นโบกี้หนูต้องไปทำหน้าอกก่อนมั้ง
ใช่ไหวไหมลูก
โอ้
คะ
อุ้ยแรงมาก
หนูว่าหนูต้องไปทำให้เท่ามันก่อน
ไม่หนูก็เซ็กซี่ได้
เซ็กซี่ได้
โอ
เซ็ก้ซี่ได้หรือเปล่าไม่รู้ถามคนดูแล้วกันว่าหนูเซ็กซี่ได้หรือเปล่า
เออ
อ่าวีเขายังเซ็กซี่ได้เลย
วี inner มันแรงอันเนี้ยต้องยอมวีเป็นคน
เออ
inner แบบจัดเต็ม
มีเขาซื้อเสื้อมาเขาซักแล้วหมดไงเสื้อ
หนูเป็นคนซนๆหนูเป็นคนซนๆอิงเหรอ
เอออิงอ่ะอิงอ่ะ
เปิดหลังบ้างอะไรบ้างอยู่
เดี๋ยวนี้เขาแซบเดี๋ยวนี้อิงเขาแซบเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตนี้เขาจะ กว่าเดิมหรือเปล่า
แล้วส้มจะยอมเหรอ
ว่าเราแซ่บน้อยสุด
ฮะ
ส้มจะยอมเหรอ
หนูเป็นพี่ใหญ่ไงเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคม
เราก็เลยแซ่บ
หรือเปล่า
แสดงว่าที่เหลือสามคนก็คือ
ไม่ดีสังคมเหรอ
ไม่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 หยอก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 
แซวแซว
ไม่แต่แต่ละคนก็แบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูงอยู่แล้วค่ะใช่หนูก็หนูก็ใช้คำว่าเซ็กซี่ก็ได้แต่หนูว่าจะไม่ได้เซ็กซี่แบบแบบวีหรือแบบโบกี้อ่ะหนูรู้สึกว่าหนูแบบเด็กๆอ่ะ เด็กน้อยกำลังโตอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าหนูจะแก่สุดในสี่คนก็ตามแต่หนูก็จะพยายามแบบเป็นเด็กที่สุดในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ตอนที่แบบคุยกัน
โอ้ความคืบเหรอตอนนี้หนูว่ามันก็หกสิบเจ็ดสิบนะหกสิบเจ็ดสิบเหลือแค่แบบเหมือนรอซ้อมแล้วค่ะตอนนี้เรื่องโชว์เรื่องอะไรก็คือกำลัง
โอ้
develop กันอยู่
ยังยังยังไม่
อย่างโชว์นี่อย่างโชว์นี่มันสับมันจะมา collab กันมาสี่คนหมายถึงรวมกัน
แน่นอนพี่เพราะถ้าเราแยกกันอะไปดูตาม festival ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นสี่คนรวมกันมันต้องไงเราก็ต้องมีโชว์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
ก็คือการที่เรามารวมกันเนี่ยแหละว่าแบบเคมีมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หลายคนก็กดบัตรไม่ทันค่ะใกล้แล้ว
ใช่หลายคนกลัวแฟนๆคลับส้มบอกว่าตอนนี้ไปบนมาแล้วอ่ะแบบถึงขั้นต้องไปบนแบบว่าขอให้กดบัตรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าทำไมจัดแค่
เออ
Impact Challenger มันจะไม่พอหรือเปล่าแต่อยากจะบอกว่า
หรือเปล่า
อันเนี้ยใหญ่กว่าอารีนานะคะเพราะว่าทางคอนเสิร์ตเขาเปิดฮอลล์ให้ใหญ่กว่า
เฮ้ย อ๋อ
จุได้หนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันคนค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
อืม เอออ่ะแล้วถ้าถ้าเราต้องเรียกร้องรอบสองถ้ามันแป๊บเดียวมันหมดนะเราวอร์มเสียง
โหหนูว่าอยากให้มีรอบสองนะถ้ามันถ้ามันเกิดขึ้นได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คิวของทุกคนที่เราจะจับมาชนกันได้หรือไม่อะไรอย่างนี้ด้วยแหละค่ะ
อ่าแต่คิวหนูได้แล้วใช่ไหมถ้ารอบสอง
ไม่รู้ต้องไปดูก่อน
มันมันจะมีโอกาสได้ได้ลองซ้อมกันหรือยังแบบครบสี่คนแบบแบบลองนิดนึง
ยังไม่ยังไม่ได้ลองซ้อมค่ะตอนนี้ยังคุยกันเรื่อง list เพลงเรื่องแขกรับเชิญแขกรับเชิญก็
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ใช่แบบว่า confirm มาแล้วส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แขกแขกรับเชิญก็แซ่บนะคะแต่ว่าพูดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหนูโดนด่า
เออ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ต้องผู้ชายไหมอะเพราะเรา
พูดไม่ได้ค่ะ <laughs> พูดไม่ได้ค่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พี่โจ๊กอะไร
โอ๊ย
ไม่ใช่พี่โตเคยมีเพลงนะอย่าว่าไป
อุ้ย นี่รู้จริงอ่ะ
เออ
อย่าว่าอย่าว่าเกียรติยศเกียรติสี
เออ
อุ้ย มาชื่อเต็ม
ลูกกูลูกฉัน
รู้หมดเลย
อ่ะ
สรุปเป็นกระเทยค่ะแขกรับเชิญ
โอเคค่ะ
พี่พี่กระเทย
ก็ใครจะไปรู้อาจจะมี queen คนที่ห้าก็ได้
ล่าสุดใน Twitter มันมีแบบว่าที่เราไปเมนน้องลิซ่าแล้วเราก็โดน
เออแล้วคนก็เลยไปโยง
อ๋อ
รู้สึกไงชื่อเราคนไปตีความผิด
ใช่แค่เราแบบเป็นหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่หรอกเขาคงลืมนึกว่าหนูชื่อส้ม
เออ
เขาก็เลยคือเราว่ามันอาจจะมีฝั่งฝั่งคนที่แบบว่าเหมือนชีวิตตอนนี้อาจจะอินเรื่องการเมืองมาก
อ่า
จนกันจนทำให้มองอะไรก็จะตีความไปอย่างนั้นซะหมด
อ่า
แล้วเขาอะมาเห็นเราคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจสีส้มในรูปที่น้องลิซ่ากินน้ำส้มอยู่ก็เลยคิดว่าเราอะโยงการเมืองแน่ๆเลย
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าปล่อยให้เขาเข้าใจผิดอย่างเงี้ยมันก็ดูจะไม่ใช่เพราะว่าเจตนาของเราในการเม้นรอบนั้นเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการเมืองเลยตอนแรกที่เห็นเขาเขียนอะเราก็งงว่าสมองไหลคืออะไรอะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็กำลังกำลังตีความว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงด่าเราโดยที่เราแค่เม้นหัวใจวะ
อ่าอ่ายังไม่ได้ตีความเหมือนกัน
ยังเออหนูก็จนหนูอ่ะเหมือนแบบกดเข้าไปอ่านเหมือนทวิตของเขาว่าก่อนหน้านี้เขาทวิตอะไรมาก็เลยถึงเห็นว่าอ๋อเขาคิดว่าเราอ่ะไปโยงเรื่องการเมือง
อืมอ่า อ๋อแนวนั้นเขาเป็นแนว
อ่า
เออเราก็รู้สึกว่า
นั้น
ให้เขาเข้าใจอย่างนั้นอ่ะดูจะไม่ใช่เพราะว่าเจตนาของเรามันไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นคนที่จะโยงทุกอย่างกับการเมืองขนาดนั้นเราก็รู้สึกว่า อยากจะชี้แจงว่าที่เราคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจสีส้มหนึ่งคืออีโมจิเนี้ยมันเป็นอีโมจิที่แบบเหมือนประจำตัวเราอยู่แล้วแล้วเราชื่อส้มแล้วน้องถือน้ำส้มอ่ะแล้วเรารู้สึกว่า
อืมอืม อืม
เหมือนแบบก่อนหน้านี้สองปีสามปีที่แล้วซงจุงกิเคยถ่ายรูปกับต้นส้มข้างหลังอะเราถึงขั้นแชร์
อ่าอ่า
story ว่าอุ้ยเขาถ่ายรูปกับฉันคือถ้าใครคนไหนก็ตามที่หนูชอบแล้วเขามีอะไรที่เกี่ยวกับส้มอะหนูจะมโนแบบเป็นคนชอบแบบ
อ่า อ่า อืม อ่า
เล่นมุกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงก็เลยรู้สึกว่าชี้แจงให้เขาได้รู้หน่อยละกันว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้โยงเราไม่ได้มีเจตนานั้นไม่ได้มีคิดเรื่องการเมืองเลยก็เลยแบบบอกเขาไปแล้วเขาก็ขอโทษละค่ะเขาก็บอกว่าขอโทษถ้าเข้าใจผิด
อ่า อ่า อะไรที่ส้มรู้สึกว่าเราต้องชี้แจงกลับไปโดยที่เราไม่ปล่อยผ่าน
อาจจะเพราะโดนโดนคำว่าสมองไหลด้วยแหละ
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่า
เอามันก็แรงอยู่เนาะ
มันมันแรงตอนก็ตอนแรกงงมากถ้าสมองไหลอะไรวะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละจนตีความได้ว่าอ๋อเขาเขาคงเข้าใจผิดว่าเราคิดถึงเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าอยากจะให้เขาแบบได้รู้หน่อยว่าบางทีการที่คุณตีความแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราต้องตีความแบบเดียวกับคุณเสมอไปอะไรเงี้ยแบบก่อนจะเม้นอะไรหรือพิมพ์อะไรก็อยากให้คิดกันเยอะๆเพราะว่า
อืมอืมอืม อืม
ใช้คำว่าอะไรดีเจตนาแต่ละคนมันบางทีมันก็ตีได้หลายมุมประมาณ
อืมอืมอย่างนี้แสดงว่ามันเสี่ยงกับการที่ทัวร์จะลงเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
มันก็เสี่ยงแหละแต่หนูว่าถ้าหนูเจตนาชัดเจนอยู่แล้วว่าเราไม่ได้จะไปในทาง
อืม
ใดที่มันไม่ดีหรือว่าหรือว่าไม่ได้ไปในทางที่เขาเข้าใจแล้วมาทัวร์ลงอ่ะเราก็รู้สึกว่าก็ชี้แจงได้
อืม
แต่นอกเหนือจาก
แล้วโดนไหมหลังจากนั้นโดนไหม
นอกเหนือจากคนนี้ก็ไม่ได้มี
ไม่มีค่ะไม่มีไม่
แต่เขาก็มาเมนขอโทษใช่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่เขาก็มาเหมือนแบบว่าขอโทษนะคะที่เข้าใจผิดอะไรเงี้ยก็เลยบอกขอบคุณที่เข้าใจค่ะแค่นั้นแหละ
เออ หลังจากนี้อิโมจิสีส้มของเราจะ
จะมีไหม
ก็ยังคงอยู่ค่ะเพราะหนู
ก็ยังยืนยันว่าฉันชื่อส้ม
ของฉัน
ฉันชื่อส้มมา
เออ
แล้วฉันอุตส่าห์มีสีประจำตัวแล้วฉันอุตส่าห์มีแบบสัญลักษณ์ประจำตัวได้ฉันไม่ใช้ก็ยังไงอยู่เพราะว่าเราก็เป็นคนอย่างเงี้ยเวลาไปเม้นหาใครแล้วแบบอยากจะติดหัวใจก็จะเป็นหัวใจสีส้มเสมอ
เออเออ เออ เออให้รู้ว่ามันเป็นตัวแทนของเรา
ประมาณนั้น ใช่แล้ว อืม
ดีไหมคะต้องปิดชื่อส้ม
อ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะซ่อมซ่อมกล้อง
หรอร้องเพลงเลยเหรอคะ
ซ่อมกล้องพี่ออฟ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน